จะมาเล่นเกมดอกันนะครับ เกมดอครับ เปิดรับเพื่อน ประตูสอง สาม แปลกๆนะสี่ครับ ห้า หกครับ เจ็ดเจ็ด แปด แปด ฮะ ครับ ไอไอ เทียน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 ขอนะ โอเคครับ ไปกระพริบ โอ้ เพื่อนเพื่อนไป สิบสามนะ เอาเพื่อนตุย เอายังไม่ตุยนึกว่าตุยแล้ว นะ อืมโชคดีนะเนี่ย ให้เราหนึ่ง ไป ต่อไปกันเถอะ นะ อย่างอะไร หกครับ เจ็ดครับ อืมสิบแปดแล้วนะ ใช่ไหม แปดใช่ใช่ใช่ครับ นะ ไม่รู้นะ กุญแจครับ โอเคครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบแล้วต้องยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วต้องยี่สิบสอง เย่ เพื่อนเร็วสิ เอามาแล้ว ยาย คือยังไงก็ต้องขออภัยนะที่ผมทำแบบ ใช่ มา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 ทุกคนนะ ใครใคร เอาเพื่อนตุย อืมสองคนนี้ตัวเองเดี๋ยวจะตายไปแล้วยัง มือ ซีดเอ ฮะตายหมดเลย ไปเช็ค อ้าว เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย ตายหมดเลยเนี่ย โอ้ไปไปกันต่อ ห้า ห้ายี่สิบหก เอ้าเลยอือหือ เดี๋ยวผมจะ สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด เอาเพื่อนออกครับ ไม่เป็นไร เล่นต่อ แล้วประเด็นตุยกันหมดแล้ว โอ้ยประตูหลอกอีกครับ อือหือ สามสิบใช่ไหม ปัตเตอร์ปัตเตอร์ยัง เอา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 อ๋อ โอเค นี่ไงไกดิ้งไรบอก สามสิบ ยี่สิบเก้าเก้ายี่สิบเก้าใช่ไหม นี่ไงตัวดี สามสิบ โอ้สามสิบโคตรเวอร์เลย บั๊กนะทุกคนเหมือนผม นี่ฉลาด นี่แบบนี้สิ สามสิบสามเอ็ด สามเอ็ดนี่ไง ไปประกาศเพชรก่อน สามสองสิ สามสอง มาร์คนี่ แปลกๆนะคุณ นะสามสี่เออแบบสี่ สามห้า สองหก หกลูก สี่ ไป สองเก้า
สองสองเลยไหม
ฮะ
ไหนอ่ะมาม่า
มีแม่ครัว
สองห่อไหม
สองห่อเลยค่ะ ไม่ได้ด่ายายสิ แค่บอก เอ๊ะอืออือ มีชื่อรถ ครับ ประตูที่สามสี่สิบห้าสี่สิบห้า สี่สิบห้าไปสี่สิบหก สี่หก ห้าไปสี่ สิบหกไปสิบเจ็ดสี่ นี่สิบเจ็ดไหมสิบเจ็ดนะวะ ไม่ใช่จริงด้วย มา ยังไงต้องขอให้เดี๋ยวผมพูดคำหยาบกับยาย ยาย ยาย แบบแห้งนะ แบบแห้ง สิบแปด สิบเก้า ห้าสิบนะ ถ้าใครเล่นในมือถือมันก็จะหน่วงหน่วงหน่อย แต่ใครเล่นในคอมนี่ อืม บอกเลยไม่ไม่อะไรเลย ลื่นอยู่ ประตูห้าสิบนะ ทำไมไฟกระพริบได้ปกติไฟไม่กระพริบ สมุดครับ มองไม่มาทางนี้ อยู่ไหนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกัน อี พี สองครับ บ๊ายบาย